เขาคือหนึ่งในสามไททันสุดแกร่งของเหล่าสัมพันธมิตร ซึ่งจะโผล่มาพร้อมกับเพลงประจำตัวของเขา แต่ดูเหมือนว่าโชคชะตาจะไม่เข้าข้าง หรือเพราะความประมาทของเขา เลยทำให้ไททันตนนี้โดนฝ่ายศัตรูควบคุม และหันกระบอกปืนใส่พวกพ้องของพวกเขา กว่าจะช่วยกลับมาได้ก็กลายเป็นตาบาปของเขาไปแล้ว นี่ยังไม่นับเรื่องพลังของเขาที่อาจจะน้อยกว่าพี่น้องของเขาก็ได้ แต่หลังจากการบุกของเหล่าแอสโทรเราก็อาจได้เห็นเขาคนนี้กลับมาพังงานอีกครั้งก็ได้ เขาคนนั้นก็คือ Titan Speakerman ฮัลโหลไงทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ เป็นไงไม่ได้เจอกันนานกับคลิปนี้ เนื่องจากคลิปที่แล้วมันทำให้ breakdown ไปนิดนึงนะ แต่ผมก็ทำใจได้นะ เพราะว่าคลิปแบบนี้ก็มีคนทำเยอะนะ ดังนั้นผมตั้งปณิธานว่าสัปดาห์หนึ่งคลิปแบบนี้ผมจะมาสักประมาณหนึ่งคลิปก็แล้วกัน ขอทำให้ได้นะขอขอให้ได้ขอให้ได้ ดังนั้นวันนี้เราจะมาทำหนึ่งในตัวละครที่ทุกคนขอมาเยอะก็แล้วกันนั่นก็คือ Titan Speakerman นะ ซึ่งเป็นตัวละครที่เออน่าสงสารมากเออเอาจริงๆ เป็นฝ่ายของ Speakerman นะ มามาเริ่มกันดีกว่านะไม่เข้าน้ำเข้าเนื้อกันดีกว่าเอ้ยแต่ก่อนอื่นก่อนใดผมขอพูดชี้แจงก่อนว่าหลังจากเนี้ยผมจะไม่แบ่งเป็น อี พี นะ เนื่องจากมันค่อนข้างจะยาวนะ ผมจะแบ่งเป็น arc กันแล้วกัน ซึ่ง arc ของ Skibidi Toilet ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้มีประมาณ แปดถึงเก้า arc นะ ซึ่งผมจะไม่ได้นับบาง arc ในนี้ก็แล้วกัน เพราะว่า Speakerman โผล่มาในช่วง arc ของ Speakerman มันเข้าใจ โอเค งั้นมาเริ่มกันดีกว่าการปรากฏตัวของเขากันแล้วกัน ใน arc ของ Speakerman นะ Titan Speakerman จะโผล่มาครั้งแรก และช่วยกำจัด Skibidi Toilet ยักษ์ตัวหนึ่งนะ และ Titan Speakerman เนี่ยก็ได้ร่วมมือกับฝ่าย Cameraman กำจัดเหล่า Skibidi Toilet ไปเยอะแยะมากเลยผมนะ และจะมีการต่อสู้หนึ่งครับผมนะ ที่จะมีทหาร Skibidi Toilet ยักษ์ตัวหนึ่งนะโผล่มาโจมตีของเหล่าสัมพันธมิตร ซึ่ง Titan Speakerman ก็เข้ามาช่วยครับผมนะ แต่ก็โดนด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นะแอบส่งปรสิต Skibidi Toilet ใส่ข้างหลัง Titan Speakerman ตั้งสองตัวฮะทำให้ Speakerman นั้นพลาดท่าครับผมนะ โดนควบคุมไปและกลายเป็นศัตรูของฝ่ายสัมพันธมิตร และก็ arc ถัดไปเป็น arc Parasite Skibidi Toilet ครับ ใน arc นี้ Titan Speakerman จะมีบทบาทในการสังหารเหล่าสัมพันธมิตร และได้เป็นคู่หูกับ G-Man Toilet ด้วยนะ ถึงฝ่าย Cameraman จะพยายามช่วยเหลือ Titan Speakerman เท่าไหร่นะ แต่ก็พลาดท่าครับผมนะ โดน G-Man หรือไม่ก็พวกส้วมมาขัดขวางตลอดเลย และก็ arc ถัดไปเป็น arc ของทีวีครับผมนะ Titan Speakerman เนี่ยจะโผล่มาช่วงท้าย arc เลยครับผมท้ายๆเลย เพื่อจะเข้ามาปะทะกับ Titan Cinemaman หรือ Titan ที วี Man ที่ถูกอัปเกรดมานั่นเองฮะ แต่ผลการต่อสู้ทุกคนหลายคนก็รู้ว่า Titan Speakerman โดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวครับผมนะ จนเกือบโดนดึงปรสิตออกไป แต่ก็หนีออกไปได้ครับผมนะ ซึ่งการหนีของ Titan Speakerman ครั้งนี้มีนัยยะสำคัญครับผมนะ ว่าจะเป็นการล่อ Titan Cinemaman ไปที่รกร้างผมนะ เพื่อให้เหล่า Skibidi Toilet ที่ซุ่มอยู่นั้นออกมาโจมตีใส่ Titan Cinemaman ฮะแต่ทุกคนก็รู้ดีว่าศึก fight นี้ Titan Cinemaman คือมาเหนือกว่ามากครับผมนะ ถึงแม้จะโดนถอดอุปกรณ์ต่างๆ ก็ยังมีฝีมือเกือบจะสังหาร G-Man Toilet ไปได้ แต่ Titan Speakerman ก็ใช้โอกาสที่ Titan Cinemaman กำลังจะปิดฉาก G Toilet เอามีดมาแทงหน้าจอทีวี และได้ระดมยิงใส่ Titan ที วี Man เพื่อให้ปรสิต Skibidi Toilet อีกตัวหนึ่งเข้ามาควบคุม Titan ที วี Man แต่ก็พลาดไปผมนะ พี่ Titan ที วี Man หนีไปได้ครับ arc ต่อไปเป็น arc Titan Cameraman Return ใน arc นี้ฝ่าย Cameraman ได้ผลิตปืนใหญ่เพื่อกำจัดปรสิต Skibidi Toilet ที่ควบคุม Titan Speakerman โดยเฉพาะ และยังมีกองกำลังป้องกันปืนใหญ่นี้อีกด้วย ประกอบไปด้วย Puncher Cameraman ตัวตึงของเรา พี่ Titan Cameraman สองจุดศูนย์ และเหล่า Cameraman ที่มีอาวุธครบมือ แต่เหล่าโถส้วมนั้นก็ไม่ได้หวาดหวั่นเลย พวกมันยังส่งทหารมามากมายเพื่อกำจัดรถถังนี้ ใช่รวมถึงเหล่าแอสโตรด้วย แต่ในที่สุดรถถังกำจัดปรสิต Skibidi Toilet ก็ถูกทำลายโดยสกอร์ดิสแมนเทโร Skibidi Toilet จึงทำให้ Titan Speakerman ร่างอัปเกรด ได้เข้าร่วมสงครามอีกครั้ง และได้เข้าปะทะกับ Titan Cameraman โดยร่วมมือกับเหล่าโถส้วมต่างๆ แต่ก็เอาพี่ใหญ่ไม่ลงครับผมนะ พี่ใหญ่เขาตึงจริงๆครับ และโดยการร่วมมือระหว่าง Titan Cameraman ร่างอัปเกรดกับน้องทีวีวูแมน ก็ได้ช่วย Titan Speakerman ออกจากปรสิต Skibidi Toilet ไปได้ ซึ่งใน arc นี้ก็เป็น arc ปลดปล่อยของพี่ Titan Speakerman เลยครับผมนะ เขาคนนี้ก็ได้เอาอารมณ์โกรธไประบายกับเหล่า Skibidi Toilet ต่างๆใน อี พี ถัดๆไป ซึ่งทุกคนก็เห็นว่าเขาโกรธมากขนาดไหนนะทุกคนไปดูเอาเองนะ ผมไม่เกี่ยว <laughs> และก็ arc ถัดไปเป็น arc ของ Scientist Skibidi Toilet นะ arc นี้ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ได้มาบัญชาการเหล่าโถส้วมด้วยตนเองเลย arc นี้นั้น Titan Speakerman และ Titan Cameraman ก็ได้ร่วมมือกันสังหารเหล่า Skibidi Toilet ไปเรื่อยๆผมนะ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะ และก็ใน อี พี ที่ หกสิบห้า ก็ได้มีการปะทะกันระหว่าง G-Man Skibidi Toilet กับทั้งสองไททันสมใจอยากทุกคนที่ต้องการแน่นอน แต่ก็มีการหักหลังเล็กๆน้อยๆนะ ซึ่งเดี๋ยวทุกคนก็รู้ว่ามันคือแผนฮะใช่ มันจะเป็นแผนแน่นอน แต่ก็นะ G-Man ตัวนี้ก็ถือว่าโหดอยู่นะทุกคนนะ จนกว่าจะเผด็จศึกได้เนี่ยทั้งสองไททันก็ทุลักทุเลไปมากเลยฮะ แต่ในที่สุดเราก็รู้ว่า G-Man ทั้งสองไททันทุ่มเทแรงกายสังหารเนี่ย มันเป็นแค่ตัวปลอมเพื่อถ่วงเวลาให้เหล่าฝูงพลีชีพ มาระเบิดตัวเองใส่เหล่าไททันจนได้รับบาดเจ็บทั้งสองตัวเลย ถือว่าหนักเอาการเลยฮะ สมกับเป็น Scientist Skibidi Toilet เลยครับใน arc นี้ยกให้เขาจริงๆ arc ต่อไปเป็น arc ของ Alpha Hill arc นี้เป็น arc ที่ถือว่าสำคัญมากเลยนะเออและดูเดือดด้วย ทั้งสองไททันได้ลากสังขารตัวเองมา เพื่อกำจัดเหล่า Skibidi Toilet ที่ขวางทางพวกเขาผมนะ จนมาถึงฐานใหญ่ของ Skibidi Toilet เลย และก็ได้ปะทะกับ Scientist Skibidi Toilet ซึ่งการต่อสู้นี้ทั้งสองไททันสู้ Scientist Skibidi Toilet แทบไม่ได้เลยครับ เนื่องจากอาการบาดเจ็บจากการโดนระเบิดใน อี พี ที่แล้วไป และยังสิ้นหวังกว่านั้นครับผมนะ ในขณะที่ Titan Cameraman กำลังเผด็จศึก อ่าสิไทที่ Skibidi Toilet G-Man ก็ได้เข้ามาร่วมการต่อสู้ด้วยทำให้สถานการณ์ยิ่งย่ำแย่กว่าเดิมครับ จนทำให้ Titan Cameraman เกือบตุยเย่ไปครับ แต่สุดท้าย Titan Speakerman ก็มาช่วยทันเออค่อยยังชั่ว และในขณะที่สถานการณ์กำลังย่ำแย่ทั้งสองไททันกำลังกระทืบกันตาย Titan ที วี Man ร่างอัปเกรดก็ได้มาช่วยพวกเขากำจัดหุ่นไซแอนตี้ Skibidi Toilet ไปได้ และทำให้ทั้งสองไททันปลอดภัยอีกครั้ง เย่ และก็ได้หยุดพักเพื่อซ่อมแซมร่างกายและอาวุธ พร้อมกับเพิ่มความแข็งแกร่งครับผมนะ แต่ยังไม่ได้รับพลังงานแกนกลางนะ เพราะว่าใน อี พี ต่อไปเนี่ย Titan Speakerman ได้รับพลังงานแกนกลางจาก Titan ที วี Man ทำให้ Titan Speakerman นั้นแข็งแกร่งและโหดมากขึ้นครับผมนะ ไล่ยิงเหล่า Skibidi Toilet เป็นว่าเล่นเลยครับ และแถมเกือบได้ปะทะกับดีเจ Skibidi Toilet นะ แต่ก็โดนดีเทนเนอร์ Astro Toilet ประขวางซะก่อนโอ้ไม่ได้เข้าเลย แต่ก็ไม่ได้ปะทะกันมากครับผมนะระหว่างสองฝ่ายเพราะว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงของอ่าเหล่า Skibidi Toilet อยู่ยังไม่มี Astro นะ แต่ก็ทั้งสามไททันก็ได้ไปบุกตะลุยด้านนอกครับผมนะอ้อมๆกำจัดเหล่าทหาร Skibidi Toilet ไปเรื่อยๆฮะเพื่อหาทางเข้าไปยังแลบของเหล่า Skibidi Toilet และไททันทั้งสามก็ได้มาดักครับผมนะที่ด่านฟ้าของหอแลบครับ โดยจับปู่วิทย์ครับผมนะ ซึ่งทั้งสามไททันก็ได้ทำการสั่งเอ่อสร้างความเสียหายกับปู่วิทย์คนละเล็กคนละน้อยฮะ แต่ยกเว้นคนอื่นคือ Titan Speakerman นะทุกคนก็ได้เห็นฉากอันสะใจครับผมนะ คุณไปดูเองฮะแล้วคุณจะสะใจเองถ้าคุณเป็น main Titan Speakerman นะแบบทุบเอาทุบเอาเลยนะคุณนะ <laughs> โอเค ก็จบ arc นี้ไปเลย arc ต่อไปเนี่ยเป็น arc ของ G-Man Toilet หรือว่าการไล่ล่า G-Man ครับผมนะ arc เนี่ยทั้งสามไททันได้ไล่ตาม G-Man Skibidi Toilet ครับผมนะ และ Titan Speakerman ก็ได้มีการปะทะเล็กน้อยกับ Juggernaut Astro Toilet ซึ่งกำลังจะสังหาร G-Man ไปเลยนะ แต่ Titan Speakerman ช่วยไว้ทัน แต่ยังไงเป้าหมายตอนนี้ก็คือ G-Man Toilet ไม่ใช่เหล่า Astro ฮะ Titan Speakerman ก็เลยไล่ตาม G-Man ไปเลยครับผมนะ จนในที่สุด อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม เนี่ย ทั้งสามไททันก็ได้เข้าปะทะกับ G-Man Toilet ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่ถือว่าสูสีมากครับผมนะ ถึงแม้ฝั่งสัมพันธมิตรนะจะมีทั้งสามไททันนะ แต่ G-Man ก็ยังมีเหล่าทหารทั้งหลายที่เข้ามาช่วยเหลือเหมือนกัน ทำให้การต่อสู้ดูสูสีมากขึ้นนะ แต่ดูเหมือนว่าอย่างน้อยอ่ะ Titan Speakerman ก็ได้เอามีดของเขาอ่ะแทงเข้าเบ้าตาของลุง G-Man เป็นหนึ่งข้างครับผมนะ แต่ก็โดน G-Man สวนกลับมาเจ็บหนักครับผมนะ โดนตอกซ้นๆไปสองสามข้าง และก็เสียขาไปสองข้างด้วยครับ โอ้ น่าเศร้า และแถมสุดท้าย G-Man Toilet ก็ยังหนีไปได้ครับ โอ้โห โคตรน่าเสียดายเลยครับ arc นั้น และ arc ต่อไปเป็น arc ล่าสุดของซีรีส์นี้ครับ นั่นคือ arc ของ Astro หลังจากการต่อสู้กับ G-Man Toilet ไป ทั้งสามไททันก็ได้รับบาดเจ็บแบบหนักมากเลยครับ ยกเว้นไททัน ที วี Man นะ ไอ้นั่นไม่เจ็บเท่าไหร่ ที วี Man มีแค่ไม่เฉย โดยเฉพาะ Titan Speakerman เนี่ยแทบจะสู้ใครไม่ได้เลยฮะเออหนักสุดคือ Titan Speakerman สู้ใครไม่ได้เลยครับตอนนี้ จึงทำให้ไททันทีวีแมนอะเตือนทั้งสองไททันว่าให้กลับไปซ่อมตัวเองที่ฐานก่อน แต่หลังจากนั้นไม่นานอะยังคุยกันไม่เสร็จเลย ก็ได้มี แอสแลนแอสโทไทเลตโผล่มาพร้อมกับเหล่ากองทัพแอสโทรจำนวนมาก ทำให้ไททันคาเมล่าแมนต้องเสียสละตัวเองครับล่อแอสโทรไปส่วนหนึ่ง และ Titan Speakerman ก็โดนทีวีแมนไททันทีวีแมนห้ามไว้และพากลับฐานไป เพื่ออัปเกรดตัวเองรับมือกับเหล่าแอสโทรในตอนต่อไปเรื่อยๆครับ ซึ่งตอนนี้ก็หมดไปแล้วครับกับเนื้อเรื่องของเขานะ ซึ่งก็ได้แค่นี้แล้วผมนะ ไปต่อไปคืออาวุธและความสามารถของเขาดีกว่า Titan Speakerman ในร่างแรกเนี่ยผมว่าก็ยังไม่มีอะไรให้ผมนะใช่ มีแค่ไอพ่นติดหลังแน่นอนฮะมีทุกคนแล้วก็ลำโพงขนาดใหญ่ที่ติดไว้เพื่อตกแต่ง ดีที่สุดคือปืนนะผมนะปืนข้างแขนเขาหนึ่งข้าง ซึ่งความสามารถในการต่อสู้เนี่ยก็มีปรสิตนะการต่อสู้เขาจะเน้นไปทางระยะประชิดสักหน่อยใช่ระยะประชิด การต่อยตีอยู่บ้างนะแต่ส่วนใหญ่ก็นั่นแหละจบด้วยปืนตลอดครับ แต่หลังจากมีปรสิตแล้วความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดเขาแทบไม่เจอเลยครับใช่ยิงแค่ปืนอย่างเดียวแล้วก็บินหนีครับผมนะแต่ก็ถือว่าความว่องไวตอนที่โดนสิงเนี่ยถือว่าเร็วนะใช่สิงตีนผีเลยล่ะ แต่ก็ร่างต่อไปเป็นร่างอัปเกรดฮะซึ่งอัปเกรดโดยเหล่าโถส้วมนั่นเองนะ ร่างนี้ก็เพิ่มเติมมาแค่เอ่อปืนครับใช่ปืนสองกระบอกครับแต่ถือว่าน่าจะแรงขึ้นนะใช่ปืนสองกระบอกแรงขึ้นสามารถยิงรถถังนะพังลูกเดียวพังเลยครับ และแถมยังมีเกาะรอบๆเขาด้วยฮะซึ่งไม่รู้ว่าช่วยอะไรหรือเปล่านะ <laughs> แถมยังมีพลังเสียงด้วยที่สามารถแบบสังหาร normal camera man ได้ด้วย แล้วก็สามารถเป็นสร้างคลื่นกระแทกด้วยนะเป็นการป้องกันหรือไม่ก็การสะท้อนอาศัตรูออกไปก็ได้ซึ่งก็ไม่ช่วยอะไรมากใช่ <laughs> และพลังแกนกลางของผมนะเป็นพลังเลเซอร์ที่โจมตีศัตรูได้ใช่ฮะเออคนก็แง่งกันเลยโอเคเดี๋ยวมาฟังความรู้สึกดีกว่าใช่อันนี้อยากพูดมากใช่คันปากมาก มาพูดถึงเรื่องบทบาทดีกว่านะ Titan Speakerman เนี่ย โคตรแกงนะเออจริงโคตรแกงโคตรแกงจริง คือในช่วงต้นซีรีส์อ่ะคือทุกคนรู้ว่าไททันเนี่ย เออแต่ละองค์นะเป็นฝ่ายดีใช่ไหมแต่หลังจาก Titan Speakerman โดนควบคุมมาโอ้โหเป็นฝ่ายร้ายเลยฮะซึ่งตอนนั้นถ้าถ้าแบบ ตอนนั้นแทบไม่มีใครเชียร์เหล่าโถส้วมเลยนะใช่ตอนนั้นมีแต่คนไม่ชอบเหล่าโถส้วมเว้ยตอนนั้นเลยนะ ใช่ทำให้แบบรู้สึกว่า Titan Speakerman อะบทโดนแกงมากเลยใช่แกงชิบหาย ซึ่งบทต่างๆที่เริ่มมาเรื่อยๆนะซีรีส์มาเรื่อยผมก็ยังแกงเหมือนเดิม <laughs> ใช่สุดท้ายเขายังเป็นไททันที่โคตรน่าสงสารนะจริงๆน่าสงสารมากในจักรวาลคุณบูมเนี่ย ต่อไปก็ด้านพลังดีกว่าใช่เออพูดพลังดีกว่าพลังเนี่ยด้านความคล่องตัวความเร็วอะยกให้เขาไปเลยใช่แต่ถ้าสปีกเกอร์แมนเป็นหนึ่งในด้านที่มีความคล่องตัวสูงมากอันนี้ยกให้แต่ด้านพลังโจมตี พลังแกนกลาง ฆ่าได้พอ normal <laughs> ฆ่าได้พวก normal อย่างเดียวฮะ พวกตัวยักษ์ๆเนี่ยมันฆ่ายากจริงๆครับ Titan Speakerman จริง พลังแกนกลางอะเอาของแบบเออ Titan Cameraman เผาพวก Skibidi จนตายได้อ่ะเออเห็นกระดูกเลยบางครั้ง Titan ที วี Man ก็โอ้โหแกนกลางสามารถยิงเป็นเลเซอร์ได้ทะลุหัวของไซ Skibidi toilet ยังได้เลย แต่ Titan Speakerman แกนกลางเหมือนเลเซอร์ทุกคนแบบยิงไปอ่ะคือมันดูไม่เจ็บเลยนะอ่ะ คือทุกคนอ่ะคิดเอาอ่ะพลังแบบ แกนกลางเลยนะไม่ Titan Speakerman แบบไม่อยากด่าจริงนะคือผมก็สงสารแล้วผมก็กึ่งเชียร์ Titan Speakerman ด้วยเออผมก็ไม่อยากพูดเหมือนกันคือมันแบบมันต่ำจริงๆอ่ะใช่แกนกลางคือน็อกแกงสุดแล้ว อ่ะแล้วพูดถึงบทบาทในอนาคตดีกว่าใช่พูดถึงความแกงๆแล้วบทบาทในอนาคตผมว่าเขาน่าจะมีการอัปเดตแกนกลางหน่อยใช่แกนกลางขอเหอะขอให้มันแบบแรงๆหน่อยเหอะนะแล้วก็พลังเสียงเนี่ยผมว่าก็ยังพอได้อยู่เออพลังเสียงผมว่ายังสู้กับเหล่าแอสโตรได้ก็บทบาทในอนาคตก็ถือว่า ก็จะพึ่งพาได้แต่ถ้าไม่ก็ชิบหายเดี๋ยว <laughs> ถ้าอัปเกรดมาอย่างห่วยเหมือนเดิมก็เฮ้ย main Titan Speakerman ก็ทำใจก็แล้วกันบทน้องแกงมากเลยโอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับ การอธิบายของประวัติของ Titan Speakerman นะซึ่งขออภัยด้วยที่ทำคลิปช้าช้ามากๆห่างกันหนึ่งเดือนทุกคนนะเนื่องจากติดมังงะนั่นเองใช่